รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให
Dress My Love พี่จัดให้
้
รายการที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรักนะคะ ผ่านการแต่งตัวค่ะ ทั้งจากคู่รักคู่แฟนคู่จิ้นคู่เพื่อนหรือว่าคู่ไหนๆก็ตามนะคะ
และ
ค่ะ
อืม
รายการของเรานี่ก็ผ่านมาหลายคู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ครับถือว่าเป็นเสาร์ที่สองของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า สองพันยี่สิบสอง ของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามาอัปเดตเทรนด์กันไปแล้ว ทั้งเรื่องของดวง
ใช่
ทั้งเรื่องของ fashion ปีที่แล้วนะครับ จนมาถึงปีนี้ว่าสีไหนมาแรง
อืม
สมกับที่เป็นรายการ fashion จริงๆนะพวกเรานะ
ถูกโสดพี่เผือก่จิ๊บฮะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องที่เราต้องอัปเดตอยู่เสมอเลยห้ามตกเด็ดขาด
อืม ใช คืออะไรคะ
กาดตกไม่ได้
กาดตกไม่ได้ต้องตั้งการ์ดไว้อย่างเดียว
อ๋อ
ถูกต้องต้องติดตามตลอดนั่นคือเรื่องของโคฮะ
อืม อ๋อ
โค
โคโยตี้นะฮะโคโยตี้นะฮะตอน
เฮ้
เอ้ย
นี้ใช่เฮ้ย
ยโค
เอ้ย
เฮ้ยโควิดนั่นเองฮะที่เราเนี่ยจะต้องอยู่กับมันน่าจะอีกนานนะพี่
วิด
ใช
ครั่บอืม
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยคือทุกบ้านมีเหมือนเป็นแบบอุปกรณ์อย่างหนึ่งติดตัวอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เอยหรือว่าแบบหน้ากากอนามัยเอยนะคะคือมีเยอะแยะมากมายหลายคนก็จะมีแบบผ้าเช็ดแอลกอฮอล์คือนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมาก
ครับ อืม ครับครับ
อืม
เออทีนี้ก็คือมันก็ต้องมีเนาะในการที่แบบเฮ้ยไหนๆเราก็ต้องพกแล้วอะเวลา
อืม อืม
ใช่
พกแล้วเนี่ยเวลาเอาออกมาจากบ้านอย่างเงี้ยอย่างสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยทำไงให้มันเข้ากับชุดเราทำไงให้มันดูเก๋
อืม อ๋อ
อ
อะไรเงี้ย
อา
ทำให้แบบ
ืม
อาอาอา
เออกิจวัตรประจำวันของเราแต่ละอันเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่อง basic อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับอืมอืม
อืม
อ่า
อืม
อย่างเรื่องของหน้ากาก
โอเค
อืม
หน้ากากอนามัยนี่ก็คือมีหลายแบบมากเลย
อืม
แบบแรกเลยที่นิยมใช้กันก็คือจะเป็นแบบที่คุณหมอและพยาบาลใช้ก็คือจะมีจีบจีบสามสี่จีบอยู่
เออ
อ่ามี
อ่
ข้างหน้า
เป็นสี
จะเป็นสี
า
เขียวสีฟ้า
เขียวสีฟ้าใดๆหรือบางทีก็มีสีขาวมาแล้ว
อืม
เออเพราะ
ครับ
เพราะเวลาใส่ต้องบอกว่าอะไรรู้ไหม
ว่าอะไร
ใส่แล้วจีบได้นะใส่แล้วจีบได้นะ
เฮ้ย
อ่าอีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้กันเยอะมากคือแบบสามมิติ
อืม
อ่า
อ่าที่มันเป็นป้องป้องตรงกลางใหญ่ๆแล้วก็คือจะมีป้องปิดจมูกแล้วก็ตรงคางอีกที
อ๋
อ๋อ
นึง
อ
อันนั้นเรียกสามมิติอ่า
ใช่ซึ่งอันนี้ก็ออกมาหลายสีมากก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการแต่งตัวจิ๊บอะส่วนตัวนะจิ๊บชอบใช้แบบนี้มากเพราะว่า
อืม ใช่ไหม
มันมีสีให้เลือกเยอ
อ๋อ
อ่า
ะแล้วเวลาใส่ทีก็รู้สึกว่าปิดหมดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่
เออ
อื
าโอเคโอเคโอเค
ม และสุดท้ายแบบใสๆ
อืม
อย่างนี้ อย่างนี้
อ่าอย่างเงี้ยเหรอเออเออเออ
หรืออย่างนี้เพื่อให้ทุกคนยังได้เห็นรอยยิ้ม
อืมอืมอืม
ของเราที่สดใสอยู่เรียกได้ว่าส่งความสุขให้ทุกค
อ
น
เออืนะฮะแล้วนอกจากหน้ากากอนามัยแล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราต้องพกตลอดเลย
ม
อืม
ครับ
นั่นก็คือเจลแอลกอฮอล์
อืม อ่
อ่า
หรือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นะฮะที่ว่าเขาแบบว่าแรกๆออกมาเนาะก็จะ
า อ่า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 
อืม
เป็นแบบเฮ้ยแบบเจลพกมาขวดสีปกติธรรมดา
เป็นขวดส่วนใหญ่จะเป็นขวด
ขวดปั๊ม
ใช
แรกๆอ่า
ขวดปั๊ม่เลยอืม
แต่อย่างที่บอกแหละ fashion มันมีการพัฒนาตลอดนี
อืม ครับ ครับ
่
นี่
เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้ที่แขนำมานี้
มีตัวอย่างไหมโอ้นี่คือสเปรย์
นี่
อืม
แอลกอฮอล์ที่ตอนนี้ขายกันอยู่ในท้องตลาด
ใช่คนอาจจะดูว่าเฮ้ยสเปรย์แอลกอฮอล์เหรอขอโทษนะจ๊ะ
อืม อืมอืมอืมคือสเปรย์แอลกอฮอล์ก็
นี่ ฉันแบบว่า
เออ
fashion ได้ใช่ไหม
fashion ได้หรือว่าจะ
คือ
เออ
ใส่เป็น body cross ก็ได้
อ๋
คือฉัน
ห้อยคอ
อ
ชอบนะแบบเนี้ยเพราะว่าฉันชอบมากกว่าหัวที่กดอะเพราะเวลากดแล้วมันจะปวดนิ้วอะแต่ถ้าแบบบีบอย่างเงี้ยมัน
ก็ได้ เออ
อ๋อ
ใช้ง่ายมันฟุบๆเลย
ใช่แล้วเป็นอย่างอย่างเงี้
ปุ๊บปุ๊บเลย
แล้วเขาก็ดีไซน์เก๋นะขวดอะ
ยใช่ปะ นะพอเวลาเราห้อยคอพอจะใช้ปุ๊บ
อ๋ออ๋อก็เป็นแบบแฟนซีไปเลย
เออ
ใช
อย่างเงี้ยเอ่
เอ
เออแค่
อ
อ
นี้ง่ายๆแล้วก็จริงๆก็มีหลากหลายดีไซน์มีหลาก
อืม
เออ
หลายสีให้เลือก
อ่ะแล้วมีแบบไหนอีกมีแบบไหน
นี่
นี่
อีก
นี่ก็คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ชอบพกแบบสะพายห้อยคอหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
อ่า
ก็พกเป็นแบบเป็นอันเล็กๆอ่ะ
นี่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 ผมมีมีตัวอย่าง
ไหนเอ่ย
นะ
อ่
นี่
นี่แบบนี้เลยอัน
านี่ไง
อย่างนี้
เล็กๆเอาไว้ใส่กระเป๋าก็ได้พก
อาจจะ
นี่
อะไรอย่างนี้ก็ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายยี่ห้อทำออกมาเยอะมากเลยนะคะอัน
อืม
ครับ
เนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบพวกกลิ่นแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย
ใช่
หลายยี่ห้อเขาก็มีแบบการใส่น้ำหอมเข้ามาด้วยในขวดนี้ก็คือแบบแบบแบนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือประสิทธิภาพเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคได้แต่
ใช่
อืม
ถามว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยก็จะปรับให้มันแบบว่าเฮ้ยสบายจมูกเรายิ่งขึ้น
หอมนิดนึงใช่
ใช
อ่าฮะ
ใช่
่
ก็อันเนี้ยน่าจะเหมาะกับคุณผู้ชายที่บางทีโอ้ถ้าพกอันนั้นอาจจะดูใหญ่โตไปหน่อย
อ่
อ่
อ่ะ
า
า
ก็พกอันนี้ซึ่งแบบเนี้ยจะมีอยู่หลายสี
ใช่ถ้าเปรียบเทียบเป็น feel การแต่งตัวนะอย่างแบบไซส์นี้เวลาเขาพกกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนวัยรุ่นหน่อยจะเป็นสาย street หน่อยสาย
น่า
fashion หน่อยที่เขาจะพกแบบพกเก๋ๆเลยแต่
ครับ
น่า
ถ้าเกิดจะเป็นสายธุรกิจเอยหรือว่าสาย modern เอยอะไรเงี้ยเป็นผู้ชายแบบเท่ๆเอยเขาก็จะพกชิ้นเล็กๆอะไรอย่างงี้กัน
อืมอืมแบบ อืม อ่
ใช่
เพื่อแบบเอออย่างน้อยก็คือแบบมีอยู่แต่ว่าก็คือเก็บง่ายดูแลง่ายเรียบ
า ครับ
ใช่
ง่ายอะไรอย่าง
ครับครับ
แต่จริงๆก็คือพกไปเนี่ยพก
งี้
อืม
ได้หมดแล้วก็ควรพกแล้วที่เหลือจะขวดใหญ่ขวดเล็กจะแบบไหนก็ตามวาระความเหมาะสม
อืม
นี่ส่วนของจิ๊บขอแนะนำอันนี้เลยหลายคนชอบมองข้าม
อะไรเอ่ย
อืม
นั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศแบบพกพา
อืม
หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีความจำเป็นหรอกแต่ลองจินตนาการดูนะ
อ่า
ว่าทุกวันนี้เวลาคุณเดินออกไปอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องโควิดอย่างเดียวมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะทางอากาศด้วยไม่
อืม
เออ
ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เอยหรือว่าควันพิษควันเสียควันแบบอะไรก็ตามตามท้องถนนน่ะ
อืมอืม
น่า
แล้วเราหายใจเอาอากาศนั้นเข้าไปตลอดเวลา
อืม
มัน toxic กับร่างกายเราขนาดไหนแล้วถ้าเกิดคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าคุณมีลูกเล็กๆอยู่อะ
อืม
แล้วคือเขาเวลาเขาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองอะไรเท่าไหร่แล้วเขาหายใจเอาอากาศอะไรเข้าไปอีเครื่องฟอกอันนี้จริงๆแล้วมันดีมากๆอย่างอันนี้ที่ใช้นะเขาชื่อว่า
เนี่ยเหรอ
Space Air เอฟ โอ Space Air เอฟโอ
อื ม
เนี่ย คือเขาเป็นนวัตกรรมจาก นาซา มาเลย เครื่องนี้ทั้งเครื่องเนี่ยเขานำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่า เฮ้ย ให้หนึ่งลมหายใจของเราอะช่วยให้หนึ่งลมหายใจของเราที่หายใจเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้เต็มไปด้วยความแบบ toxic ของมลภาวะทางอากาศแต่มันจะมีอากาศบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไปด้วยในหนึ่งลมหายใจนี้
อืม
สังเกตดูมันจะมีแบบลองลองลองหายใจอย่างเงี้ย
อ๋อ มันจะมีมีพ่นพ่นออกมานิดนึงอ่ะ
พ่นออกมานิดหนึ่งลองหายใจเข้าไปอ่ะมันจะมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นอากาศที่สดชื่นอ่ะที่ fresh มากๆที่เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยแต่พี่ไม่ต้องดมแบบยาดมอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าจริงๆแค่ห้อยคอเอาไว้ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วยกรองอากาศที่เรากำลังจะหายใจเข้าไปเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วด้วยอย่างเงี้ยมัน work มากนะตัวเนี้ยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอย่างน้อยเราได้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปหน่อยอ่ะเออ
อ๋อเหรออ่าอ่า อ๋อ อ่า เออ แต่เครื่องมันเล็กนิดเดียวเบาหวิวเลยนะ
โน่
ก็มาเป็นนวัตกรรมจากนาซาไง มันก็เลยแบบเออเขาก็คือคือเขาคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องไม่หนัก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเราต้องห้อยทั้งวันมันต้องไม่หนักคอเราและประสิทธิภาพมันต้องโอเคอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
โอ้ดีอ่ะ
อันนี้ก็คือชาร์จได้ใช่ไหมหมายถึงว่า
เออ ชาร์จได้คือชาร์จได้ทุกอย่างเลยก็คือจริง ๆ บ้านไหนมีเด็กเล็กอย่างบ้านพี่เผือกเงี้ยน้องลูกก็ควรห้อยไว้บ้างนะ
โอ้น่าสนใจ
โอ้ปกป้องก็ควรมี
แล้วที่ชอบอะไรรู้ป่ะพี่บางทีคนเอ๊ะจะต้องห้อยคอตลอดไม่ต้องเหน็บก็ได้
อ่า เหน็บก็ได้เนี่ยเขา
เหน็บใช่
ชอบ
มีมี
ก็เหน็บ
ตรงนี้
ขาเหน็บ
เหน็บไว้เลย
อ่ะ
อืมมีขาเหน็บมีขาตั้ง
เหน็บไว้ตรง ปีกเสื้อได้
เออ
ตั้งไว้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งก็ได้
เก๋ดี
ใช
อืม
นี่พอบอกว่าดีปุ๊บไม่ปล่อยเลย
่
ลองไปศึกษากันดูนะ
ต่อ
ใช
ครับ
่
ทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์เอ่ยเครื่องฟอกอากาศแบบพกพาเอ่ยจะเห็นว่าเรามีตอนนี้เรามีนวัตกรรมหลากหลายแบบมากที่ทำให้เราฝ่าฟันช่วงโควิดนี้ไปได้
อืม อืม
แล้วก็บางอย่างเขาก็ดีไซน์มาเพื่อ mix and match กับเสื้อผ้าของเราในเชิง fashion ได้ด้วย
ถูก
ค่ะ
อืม
ต้อง
ที่ผ่านมานะฮะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาก็ได้พกของรักของหวงของเขา
อืม
อืม
มาที่รายการแล้วมาให้เราดูด้วยนะฮะ
อืม อ๋อ
ใช่ นี่มีจำได้ไหมตอนฝาแฝดมาบ๊อบเบนน่ะ
อ่าอ่า อ่าน้อง
อ่า
ที่บ๊อบเบนเอาแว่นเอาเสื้ออะไรเงี้ยมาอวดเราอ่ะ
เบน ใช
น่า
โอ้
หรืออย่างเอ่อเทปคู่จิ้นที่เป็นลูกทุ่งเสียงดีเต๋าไฮ
อ่าอ่า
อ่าตอนนั้นก็มีเอา
ของมู
ของที่พกแล้วไว้มู
เออไม่ใช่พญานาคเขาเรียกว่าอะไรครุฑ
มีครุฑ
อ่า
เออ
ด้วยมีพกพญาครุฑด้วย
พูดมาเยอะขนาดนี้ไม่หวังจิ๊บจำไม่ได้หรอก
อ่า
อืม
นะงั้นเราไปชมความสนุกของพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
โอเค
ในเรื่องของการช้อปปิ้งค่ะเคยซื้อเสื้อผ้าให้กันบ้างไหมคะ
เคยครับ
มีครับ ก็มีครับอย่างอย่างผมผมก็แบบไปตอนวันเกิดนะวันเกิดเป็นวันเกิดเราเนี่ยแหละ
มันเกิด
เออใช่วันเกิดเราสิวะ
เออวันเกิดเราเออถูก
ใช่ใช่
ก็เขาเขาอยากได้แว่นครับ
ต้องค่ะ
Wayfarer สีขาว
อืม อืม
ที่เป็นแบบตัวตัวเก่า vintage made in ยู
อืม
เอส เอ อะไรเงี้ยก็แบบมีรุ่นพี่ขายแล้วเห็นเขา ลงขายพอดีแล้วเบนพูดมาผมก็เลย ซื้อให้เขาครับเอามาเซอร์ไพรส์ให้วันเกิดอะไร
เออต้องปีนเล่น
อ่ะพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพเดี๋ยววันนี้เรามีมาให้ดูด้วยนะคะ
อืม อยากรู้เหมือนกันว่าเก่ากับใหม่มันต่างกันเหรอ
เออ
มันมันมันก็ไม่ได้ว่าลึกหรือว่าแต่แต่นี้มันเป็นรุ่นแรกของแว่น Wayfarer ตัวนี้
โอ้
แล้วมันก็ได้เป็น Made in ยู เอส เอ จังหวะนั้นคือแบบน้ำตาจะไหลเลย
จริงมาก
จริงๆอันนี้จริงๆซึ้งจริงๆครับ
ซึ้งจริงเลยฮะ <laughs>
ก็คืออ่าองค์พญาครุฑวัดโพธิ์ทองอาจารย์วราค่ะ
อ๋อนี่คือ
ใช่
นับถือเลย
ใช่ค่ะนับถือมากค่ะ คือมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงแรก ๆ ที่แบบไฮเริ่มไปบูชาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปหาท่านอีกว่าแบบเนี่ยช่วงเนี้ยมีงานเข้ามาเยอะเลย แต่ว่าโดน cancel ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็บอกว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยาเนี่ยเป็นวันเกิดหนูค่ะงานจะเข้ามาจนตกใจ แล้ววันวันเกิดอะค่ะก็คือมีมีไลน์ผู้จัดการนะคะไลน์มาว่าแบบเอ่อวันนี้มีงานห้าหกงานใช่
วันเดียวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนคืนมีงานคอนเสิร์ตอีกงานหนึ่ง
ขนาดนี้ขนลุกหมดสิอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแบบดี
ตรงมาก
ดีใจมากค่ะ
ใช่เหมือนกันนี่ก็เคยไปเหมือนกันนี่นี่วัดนี้เคยไปมาแล้ว
ใช่
เขาไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะ
เขาบอกเออคนอื่นเข้าได้ค่ะคุณแขหยุดค่ะ
เขารู้ว่ามันน่าจะเป็นมา อันนี้คือทำมาเป็นเป็นเป็นสร้อยเลี่ยมเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะอันนี้หนูตอนแรกก็มาเป็นกรอบปกติ แล้วทีนี้แบบเหมือนหนูขอ ว่าแบบถ้าหนูได้งานนี้หนูจะแบบเลี่ยมทองให้ และทีนี้หนูได้หนูก็
ก็เลี่ยมทองมาให้
ใช่ค่ะก็จะเป็น
งานของของแต่ละคน
เป็นไง
แต่จะว่าไปแขกรับเชิญรายการเรานี่ก็มูเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่
อย่างน้องไฮอย่างเงี้ยเป็นพญาครุฑเลยอ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าพญาครุฑกำลังจะมา
ใช่ใช่แล้วฮะจี๊บนะฮะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยฮะยังมีหมอดูอารมณ์ดีนะฮะที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนอีกด้วยฮะ
อืมถ้าอย่างนั้นช่วงหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนธาตุไหนใส่เครื่องประดับอะไรแล้วมันจะเสริมบารมี
อ่า
สักครู่เดียวครับ รวบรวมเอาคำแนะนำดีๆ จากหมอดูอินดี้หมอวังของเรานะครับ
ถ้าสังเกตจากแว่นพี่เอง เห็นไหมครับ โลกเรายังมีสองด้านแว่นตาสองข้างก็ไม่ต้องเหมือนกัน หมอวังเป็นคนที่เปลี่ยนแว่นตาทุกปี เปลี่ยนทรงแว่นทุกปี
อันเก่าผมขอได้ไหม
ปี
อันเก่าผมขอได้ไหม
นะครับคุณครับซื้อมาครับ